สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลโก้จาก United Honda นะครับ วันนี้ผมมีทริคดีๆมานำเสนอนะครับในการปรับพวงมาลัยให้เหมาะสมกับการขับของตำแหน่งตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้เราไปชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการที่จะปรับตำแหน่งของพวงมาลัยขึ้นลงนะครับ เราต้องดึงสลักตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ในแต่ละรุ่นมันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นอยู่ตรงนี้ หรือว่าบางรุ่นอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ในรุ่น HRV นะครับอยู่ตรงนี้ดึงอันนี้ออกมาก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวงมาลัยจะสามารถขยับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ มันทำได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงแบบนี้ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้นะครับ เราลองปรับให้เหมาะกับสรีระของตัวเราครับ เช่นถ้าเป็นผมผมจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะดึงเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ หลังจากได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเนี่ย ให้ดันสลักตรงนี้กลับเข้าไปครับ เป็นแบบนี้ครับปึ๊บ อันนี้จะคือล็อกตำแหน่งนี้แล้ว หลังจากปรับตั้งตรงพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราปรับตั้งที่ตัวเบาะของเราด้วยครับ อย่างรุ่นนี้ HRV EHEV นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ ให้ดันสลักถอยหลังลงมาแบบนี้เป็นการเดินถอยหลังนะครับ แล้วก็มือซ้ายและขวานะครับ อยู่ตำแหน่ง 3 กับ 9 นาฬิกาแบบนี้นะครับ ข้อศอกงอเล็กน้อยนะครับ การจะกะระยะให้พอดีนะครับแนะนำให้ใช้ฝ่ามือตรงนี้นะครับ วางอยู่บนพวงมาลัยนะครับ และหลังตรงนี้ต้องชิดเบาะนะครับ ถ้าแบบนี้หลังไม่ได้ชิดเบาะแปลว่าไกลเกินไปให้แนะนำให้เดินเบาะมาข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ยืดมือออกไปใหม่นะครับ ยังไกลไปอยู่นะครับ ให้ประมาณนี้น่าจะกำลังโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาจับที่ตำแหน่ง 3 กับ 9 นาฬิกาในท่านั่งที่พร้อมที่จะขับขี่นะครับคำแนะนำในการปรับตั้งความสูงของพวงมาลัยนะครับ เราไม่ควรปรับตั้งให้พวงมาลัยเนี่ยบังเรือนไมล์ตอนขับนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรามองเรือนไมล์ไม่เห็นเช่นแบบนี้นะครับ ถ้าตั้งอยู่แบบนี้ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งนี้บังหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ ควรปรับตั้งให้เลยหน้าจอเรือนไมล์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นข้อมูลตรงหน้าจอเรือนไมล์และไม่เป็นการบังสายตาขณะขับขี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคการปรับตั้งพวงมาลัยที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ United Honda ด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ